สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องป้องไปสุขุสุขคนหมอลำใจกระลอยลำย่ำกลางเวน อันออกไปเมื่อกี้นี่ออกไปเอิ้นคนพงน้ำเพิ่นก็ไม่ใช่ตรงของมันเป็นต่อทาน มันว่าท่านมือด บัดนี้จะมาใส่สูทสีฟ้าฟ้าบัดนี้โอ้ย แหล่ใส่กัน <laughs> อิ้ว ลำกลางเว้นพี่น้องใส่แดงสิบแปดนาฬิกาตรงเป๊ะเลยเริ่มเล่นนะคะยุคก่อโพเนาะก่อโพงานส่วนบุคคล งานเลี้ยงส่วนบุคคลเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงบริษัทเขาเจ้าเลี้ยงลูกน้องนะครับพี่น้องพอลำใจก็ลอยมาแสดงไหมเอานี่บัญชีมาลืมบึมบัมอยู่ในเครื่องตอนนี้คือกำลังทำการแสดงอยู่นะคะทำการแสดงหกโมงเลิศเลิศเปิดเสือบ่เคยเล่นเวทปณีจ้าเกียแต่พัดเป็นหมอลำมาพี่น้องเอ้ยสิบแปดนาฬิกาเตรียมพร้อมทุกแผนกเล่นเบิดทุกคนบอดกระสอบก็มาถึงแล้วนะครับพี่น้องมาเด้อไม่กำลังแรงใจโอ้บ่ต้องมาดอกเพราะว่าเพิ่นใหม่คนในเขาเพราะว่าโอ้เพิ่นใหม่คนนอกเขาว่างานส่วนบุคคลอย่ามาเด้ออย่ามาเด้ออย่ามาเด้อ